เมื่อรถเพื่อกับผมเป็นบักเรามาเล่น Roblox ดีกว่า เอา Roblox กันจะเอาเป็นแบบแซ่บๆมาเล่นกันดีกว่า เอาเราผู้เล่นก่อนเราผู้เล่นก่อนเออนั่นไงสี่คนสี่คนสี่คนอ่า โอเคสี่คนสี่คนสี่คนรอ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  รอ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  หรือว่าโซโล่ดินะโซโล่ไม่เอาเอาเอาหลายคนเอาหลายคนเอาหลายคนแล้วกันขี้เกียจ อยากเล่น เล่นคนเดียวอ่ะอีอี อีโอเคเอเอรอตอนผมผมเข้าไปเสร็จก่อนเอาเลย เฮ้ยหลงโจเข้ามาแล้วแล้วเราควรทำไงต่อแล้ว โอเคจอดาวเลยโอ เคไปกันโลด โอเคไปเรื่อย อู้ทำไมมันเป็น chapter แรกอะ เออ เออถ้ามันมี chapter สองข้ามผมจะข้าม chapter แรกเหรอ โอเคเมื่อ ภาคหนึ่งเขาไปเล่นกันแล้ว แล้วมันเป็นภาคสอง